สวัสดีครับผมนี่ผมเชเดอร์ครับผมกับสิกายครับและรีวิวที่จานโนสนนอแคร์นะครับผมรีวิวตรงๆนะครับวิจารณ์แบบตรงๆนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะบอกต่อครับไปผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนะครับผมโอเคเนื่องกับการรีวิวอนิเมะในซีซั่นสปริงนะครับผม 2022 นะครับผมเรื่องที่ 20 นะครับผมก็ซีซั่นนี้นะครับในซีซั่นสปริงก็เรียกว่าเป็นซีซั่นที่การรีวิวน่าจะมากที่สุดในปีนี้นะครับเราก็ต้องรอดูว่าซีซั่น Fall จะมีการรีวิวอนิเมะเยอะแค่ไหนกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเหลือการโปรเจกต์การรีวิวอนิเมะซีซั่นสปริง 2022 เหลืออีกแค่ 2 เรื่องเท่านั้นแหละนะครับผมก็จะเป็นการจบโปรเจกต์ การรีวิวในซีซั่นสปริง 2022 นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ติดตามซีรีส์ดูอนิเมะบอกต่อมาตลอดครับตอนนี้ซีรีส์เราครบ 200 ตอนแล้วนะครับก็ขอบคุณมากจริงก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับและตอนนี้ก็ หลังจากนี้ก็ตามกันต่อไปนะครับผมต่อจากนี้ตลอดไปนะครับผมก็จะมีรายการดูอนิเมะบอกต่อรีวิวอนิเมะในแต่เรื่องมาตลอดเรื่อยนั่นเองครับผมโอเค ก็มาพูดถึงเรื่องที่ 20 นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็พูดก่อนนะครับว่าในซีซั่นสปริงอ่ะรายการรีวิว2เรื่องอ่ะอีก2เรื่องมันยังไม่จบใช่ฉะนั้นผมต้องมีการทำโปรเจกต์รีวิวไม่เก่านะครับผมซึ่งก็จะมีประมาณ3เรื่องนะครับผมซึ่งผมก็ต้องรอดูก่อนว่าเวลามันจะทันโปรเจกต์รีวิวซีซั่นซัมเมอร์ไหมนะครับผมก็ต้องรอดูกันนะครับผมแต่ว่าผมเล็งเรื่องเก่าๆที่อยากจะรีวิวแล้วประมาณ 3-4 เรื่องนะครับเราก็ต้องรอดูกันนะสำหรับโปรเจกต์ ก็เป็นการรีวิวรอซีซั่นสปริงนะครับอีกจบไป2เรื่องคือ Summertime Render แล้วก็คู่รักระวนนะครับผมตามนั้นโอเค มาเรื่อง20กันนะครับผมเรื่อง20ครับผมเป็นผลงานของสตูดิโอ CloverWorks ครับผมซึ่งซีซั่นสปริงนะครับผม CloverWorks ทำผลงานเด็กด้วยกันทั้งหมด2เรื่องนะครับก็คือตัวของ Spy Family ที่ทำโดยตัวของ Wit Studio แล้วก็ตัวของเรื่องนี้นะครับผม เรื่องนี้เป็นอนิเมะแนว comedy นะครับผมกับเรื่องราวของ เด็กสาวคนหนึ่งนะครับผมเป็นหัวหน้าหน่วยนินจาสาวฝึกหัดนะครับผมก็อาศัยอยู่ อาศัยอยู่ในแบบภูเขาที่มีแต่ผู้หญิงนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่แบบนินจาถูกสอนว่าผู้ชายเป็นสิ่งอันตรายนะครับเรื่องราวที่บอกว่า ยิ่งแบบเรื่องราวแบบผู้ชายเป็นอันตรายผู้หญิงต้องตีตัวห่างทำให้แบบกลุ่มของเด็กและหญิงเนี่ยนินจาฝึกหัดเนี่ยสงสัยและอยากรู้ว่า ผู้ชายเป็นยังไงก็เป็นเรื่องราวชิลๆสบายๆเรื่องราว comedy ที่ น่ารัก กามแล้วก็ ดูดีนะเป็นซีรีส์ที่แบบดูไม่มั่วได้สบายๆแล้วก็เป็นซีรีส์ที่อาจจะโดนแซวว่าเป็นอนิเมะนินจาหาผัวนะครับผมก็มาพูดถึงเรื่องนี้เลยครับหนึ่งในผลงานของ CloverWorks ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ <laughs> ผมในที่นี้คือเดี๋ยวเราพูดกันนะแต่ว่าไม่ได้เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจจริงๆนะครับผมเราพูดถึงกันครับกับอนิเมะเรื่องชื่อว่า Kunoichi Tsubaki no Mune no Uchi ครับผมโอเค ก็ไม่เสียหลักครับผมเรามาเข้าสู่ช่วงเกริ่นนำกันเลยนะครับในช่วงซีซั่นนะครับผมสปริง 2022 นะขออนุญาตเริ่มมากันนะครับผมมีอนิเมะที่ น่าสนใจนะครับผมมากมายนะครับผมต้องเรียกได้ว่าบทสรุปของซีซั่นสปริง 2022 นะครับผมต้องบอกว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะแล้วผมรู้สึกดูสนุกที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะบวกกับในซีซั่น Fall ตอนนี้ยังไม่ฉายผมเลยสรุปตอนนี้คือซีซั่นสปริงเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดในปีนี้นะครับ Winter กับ Summer ก็อย่างที่รู้กันว่าอาจจะมีเมะที่น่าสนใจน้อยไปแต่ว่าก็มีเมะดีๆที่มันแบบ ผ่านเข้ามาก็พอควรนะครับสำหรับตัวซีรีส์นี้นะครับผมสำหรับตัวในอนิเมะในแต่ละซีซั่นนะครับผมโอเคก็พอพูดถึงซีซั่นสปริงนะผมก็มีอนิเมะมากมาย original เอยแนวโรแมนติกอะไรต่างๆเรียกได้ว่าเราต้องพูดอย่างหนึ่งว่าซีซั่นสปริงเป็นซีซั่นที่บอกว่าแนวโรแมนติกนะครับผมก็เรียกได้ว่า มากมายที่สุดแล้วนะครับในปีนี้นะครับสปริงนะแต่ก็ต้องพูดว่าเดี๋ยวรวมทั้งหมดอะถึงแม้โรแมนติกจะเยอะแต่ก็เป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจจริงๆมากมายนะครับผมตามนั้นหนึ่งในนั้นก็คืออนิเมะจากสตูดิโอ CloverWorks นะครับผมก็จะเป็นผลงานแนว comedy กับเรื่องนินจานะครับสาวนินจาฝึกอ่านที่อยู่ในโลกของไอ้นินจาที่แบบว่าเป็นโลกที่แบบว่าไม่สามารถยุ่งกับผู้ชายมากแล้วก็แบบกลุ่มของนินจาเลยสนใจว่าผู้ชายจะเป็นไงนะกับเรื่องราวของการชีวิตประจำวันกับความ comedy มีกำกาม <laughs> อะไรบ้างนะครับผมตามนั้นก็เป็นซีรีส์ที่แนว comedy ทั่วๆไปนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Kunoichi Tsubaki นะครับผมก็ซึบากิเรานะครับผม Kunoichi Tsubaki no Mune no Uchi นะครับผมก็ เป็นอนิเมะแนวนะครับผม comedy นะครับผมที่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ น่าจะพอมีชื่อเสียงอยู่บ้างแต่ก็เป็นซีซั่นที่เรียกได้ว่าอนิเมะเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเงียบพอควรนะครับในด้านของกระแสนะเพราะว่าเขาไปสนใจอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ของผลงานของ Clover เหมือนกันนะครับผมโอเคก็เรื่องซูบากินะครับผมก็จะเป็นอนิเมะเรื่องที่ 10 ที่เราจะรีวิวกันในซีซั่นสปริง 2022 นะครับผมก็เรียกอย่างหนึ่งคือนินจาหาผัวนะครับผมตามนั้นโอเคนะครับผมโอเคมาเรามาพูดถึงบางสิ่งบางอย่างที่พูดด้วยกันก่อนแล้วสู่หน้าหลัก2อย่างนะครับผมช่วงแรกครับผมอนิเมะนี้มีลิขสิทธิ์แบบซับไทยที่ดูได้แค่ตัวของ Bilibili นะครับผม Bilibili เท่านั้นนะ และก็เรื่องนี้ไม่พรีเมียมนะครับผมสบายใจได้นะเรื่องนี้ไม่พรีเมียมครับผมคนดูซีรีส์นี้คนดูแบบ สบายใจได้คนอนิเมะที่แบบว่าเป็นอนิเมะที่ดูฟรีที่คนสามารถดูได้โดยไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ว่าแนะนำว่าคุณสมัครพรีเมียมซะจะได้ดูอนิเมะมีคุณภาพที่แบบว่ามีพรีเมียมแค่ Bilibili นะครับผมก็แนะนำให้สมัครพรีเมียมนะครับผมราคาถูกมากนะประมาณไม่ถึง100 บาทนะเดือนหนึ่งนะครับผมถือว่าคุ้มมากนะครับผมตามนั้นก็สามารถดูได้ที่ตัวของ Bilibili เท่านั้นนะครับสำหรับตัวของซีรีส์ซึบากินินจาของเราเนี่ยครับผมตามนั้นโอเคในที่สองครับผมเรื่องนี้ไม่มี3ตอนแรกโอเคก็เรื่องนี้นะครับมันไม่มี3ตอนแรกแต่ว่าเราจะพูดกันก่อนนะครับว่าถ้าชอบงานซีรีส์นี้นะครับรายการโดยแม่ว่าต่อก็อย่าลืมกดติดตามในช่องผมนะครับก็ช่วงนี้อัลกอริทึม YouTube ก็จะเริ่มโปรโมทผมเยอะขึ้นนะครับยอดวิวของผมก็จะดู ค่อยๆดีขึ้นนะครับเรื่อยๆก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เสียเวลามาดูคลิปของผมนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆที่คุณลองเสียเวลาสักครั้งหนึ่งลองมารีวิวอนิเมะถ้าคุณไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบกดติดตามผมด้วยนะครับผมจะพยายามทำซีรีส์อนิเมะปรับปรุงตัวเองหรือทำซีรีส์รีวิวอนิเมะหรือซีรีส์รีวิวอะไรต่างๆที่ปรับปรุงหรือพัฒนาขึ้นให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ปรับปรุงตัวเองด้วยที่การรีวิวของผมอาจจะไม่ดีบ้างนะครับผมตามนั้นก็ผมจะพยายามปรับปรุงให้มากที่สุดนะครับตามนั้นโอเค มาเรื่องของความคาดหวังซีรีส์นี้ คือซีรีส์นี้นะครับผมซีรีส์นินจาของเราเนี่ยมันเป็นซีรีส์แนว comedy ที่ผมดูจาก trailer ดูจากคอนเซปต์อะไรต่างๆอ่ะมันเป็นซีรีส์แนว ธรรมดาที่เราเคยเห็นทั่วๆไปอ่ะแนว comedy slice of life chill ๆกับแนวแบบเรื่องราวแบบว่าผู้หญิงมาทำอะไรน่ารักน่ารักกันเชิงยูรินิดหน่อยแต่มันไม่ใช่ยูริขนาดนั้นเป็นแบบหญิงๆทำอะไรน่ารักกันตามภาษาผู้หญิงอ่ะที่คือถ้าคุณเคยเห็นผู้หญิงเล่นกันก็จะประมาณนั้นนะครับผมตามนั้นโอเคก็ตามภาษาหญิงๆทั่วๆไปที่เราก็เห็นกันเป็นแนวแบบโอ้นินจาในแนวชิลๆสบายนินจามาแบบไปพูดคุยเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าเป็นแบบพูดคุยเรื่องว่าชายมีเรื่องราวของโลกของนินจาโลกของแบบโลกนินจาว่ามันเกิดขึ้นทำไมผู้ชายผู้หญิงแยกกันอะไรเงี้ยหรือมีแบบเรื่องราวประมาณว่าความน่ารักของตัวของพระเอกเลยความน่ารักของแต่ละตัวละครหรือความกาม ของ ตัวละครหญิงนะครับผมนินจาแต่ละตัวละครที่โผล่มาที่ ถ้าโดไม่มีประมาณถ้าโดไม่มีเยอะนะกูแบบซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแบบคุณมองคุณตาไม่ถึงอ่ะกูพูดแค่นี้เลยซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่คนมีโดแบบประมาณ100 กว่าตัว <laughs> คือแบบ <laughs> มันเดี๋ยวน่าจะรู้กันนะคุณเคยดูซีรีส์นี้แล้วนะครับผมตามนั้นแต่ว่าอ่ะ ก็เป็นซีรีส์ที่ ไม่ได้มีความน่าสนใจขนาดนั้นต้องพูดไปก่อนนะครับผมไม่ได้มีความน่าสนใจขนาดนั้นเพราะว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันเป็นแนวทั่วๆไปที่คนได้เห็นกันอ่ะแค่ว่ามันมีคอนเซ็ปต์นินจาที่แบบว่า แบบมีแบบนินจาที่แบบกลัวผู้ชายอยู่ดีไปเจอผู้ชายแล้วมีตัวละครหนึ่งหลงรักอยากจะได้ผัวอะไรเงี้ยอยากจะได้เป็นผัวอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมตามนั้นก็ซีรีส์ประมาณนั้นแหละครับผมโอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเรื่องของความคาดหวังก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีอะไรพูดถึงเยอะขนาดนั้นสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะครับผมตามนั้นโอเคส่วนเรื่องของซูโด CloverWorks ปีนี้ CloverWorks ทำงานอะไรบ้างนะครับผมปีนี้ CloverWorks ทำงาน8เรื่อง <laughs> แมปป้าเฮียแมปป้า 2.0 นี่แหละแมปป้าซูโรแมปป้าที่2 <laughs> คือ CloverWorks ก็ต้องพูดก่อนว่า CloverWorks ทำผลงานเยอะมาก ถ้าพูดถึงตัวของปีนี้หรือปีที่แล้วปีแล้วทำแค่4เรื่องปีที่แล้วเขาซื้อแล้วเพราะว่าปีที่แล้ว CloverWorks ค่อนข้างเละนะครับผมพอมาปีเนี้ย CloverWorks ถามว่า CloverWorks ทำผลงานดีหมดไหม โอเคหมดนะอันนี้พูดก่อนนะครับผมว่าโอเคหมดนะเพราะว่าปีนี้ก็จะมีตัวของหนุ่มเย็บผ้าที่ก็ประกาศภาค2แล้วนะครับยินดีด้วยนะสำหรับแฟนคลับหนุ่มเย็บผ้ามีตัวของ ไออะไรวะอุซากิจังใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ อะไรวะไออาเคบิลืมขอโทษซีรีส์อาเคบิที่แบบว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแนวหญิงๆที่แบบโหงานภาพ แล้วจะมีตัวของตัวเกริจิโนโคที่ นะครับผมตามนั้นแล้วก็ในสปริงก็จะมีตัวของ Spy Family นะครับที่เป็นผลงานที่ดังที่สุดของเขามีตัวของอุซากิอาซูบาจิจังนินจาของเรามีตัวของShadow House Season Summer ส่วนซีซั่น Fall จะมีโชว์ Black Rock นะครับแนวกีตาร์คล้ายๆเคฮงแล้วก็ Spy Family ภาค2ซึ่งเรียกได้ว่าปีนี้เป็นปีที่พวกทำงานดีเกือบทุกเรื่องนะยกเว้นตัวเกมที่จิโนโคนะทำงานโอเคทำงานดีหมดนะเราต้องเอาดูว่าซีซั่น Fall จะเป็นซีซั่นที่อีก2เรื่องเนี่ยไอ้ Spy Family ตัดทิ้งไปเราต้องดูว่าอีก2เรื่องที่เหลือจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามันมีดีมากแค่ไหนแต่เรื่องงานภาพ พูดถึงการรับประกันของสตูดิโอนี้ก่อนนะครับผมถ้าพูดถึงตัวของงานภาพนะ งานภาพเรื่องนี้คุณสบายใจได้ครับว่างานภาพทุกเรื่องคุณดีหมดนะพูดตรงนะครับผมแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่มีอะไรขนาดนั้นอย่างเช่นแบบไอโซโลไอโชโชสตาร์อะไอเรื่องแนวชิวๆสบายที่แบบงานแอนิเมชั่นเส้นผมก็แบบ คืองาน CloverWorks มันเป็นงานที่แบบว่ามันดีตั้งแต่สมัยที่แบบแยกมาจาก A1 Picture คือ A1 Picture ตั้งแต่ยุคแรกยังทำ Darling in the Franxx อะที่แบบเป็นซีรีส์ที่ Darling in the Fuck อะประมาณนั้นนะคือแบบ fuck เลยอะนะครับผมแต่ว่าก็เรื่องงานภาพเรารับประกันได้เลยว่า CloverWorks อะมันทำงานดีอยู่แล้วนะแต่ผลงานที่ผ่านมาเช่นรุ่นผีกระต่ายเอ่ยโพสนามีเรื่องอะไรต่างมี พอมิดประมาณนี้นะครับผมก็ตามนั้นแหละก็เป็นเรื่องที่บอกว่าโฮริมิยะวอเดอร์เองเนี่ยนะครับผมตามนั้นก็เลยเป็นซีรีส์ที่เป็นโซที่เรื่องของงานภาพรับประกันได้เลยเพราะว่าเขาก็ทุ่มสุดตัวเช่นในซีซั่น Winter คุณน่าจะรู้ใช่ไหมซีซั่น Winter 2เรื่องอาคิบิจังกับหนุ่มเย็บผ้านะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่ เขาทุ่มจริงๆนะครับผมตามนั้นเรื่องงานภาพผมรับประกันนะเพราะว่า CloverWorks มันทำดีอยู่แล้วนะครับผมตามนั้นยกเว้นว่าอยู่ดี CloverWorks จะทำงานเผาอ่ะ <laughs> ซึ่งมันก็น้อยนะครับผมว่านานๆทีจะมีนะไม่มีเลยด้วยซ้ำอ่ะตั้งแต่ทุกวันนี้ยังไม่มีเลยครับงานเผาตรงนี้หรือว่าผมอาจจะไม่ได้ค้นเยอะขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า CloverWorks ที่งานที่ผมพูดไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมที่เห็นกันมานะโอเคตัวผู้กำกับและคนบทนะครับผมก็ ถ้าคนที่เคยดูผลงานของ การรีวิวของผมเมื่อ EP ที่แล้วนะครับผมคุณน่าจะรู้ว่าการพูดถึงผู้กำกับและคนเขียนบทนี้จะคล้ายๆกับตัวของเรื่องที่แล้วไม่ใช่ตัวของปาริปีคอเมครับก็คือตัวของผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผู้กำกับก็คือตัวของทาคุจิทาคุไดนะจากเป็นซีรีส์ director นะครับผมเป็นผู้ช่วย director ของซีรีส์เคไคเซนเซนะครับผมเคไคเซนเซนนะครับผมสารภูมิเขตป้องกันโลหิตนะครับผมแต่ว่าเป็นผลงานกำกับ อันนี้เรื่องแรกครับส่วนตัวของคนเขียนบทครับซูโกะโคโนมิครับอันนี้เรื่องแรกเขาครับ การตลาดเหมือนกับปาริปีคอเมเลยคือ ตัวของโคเวิร์กอะน่าจะดันผู้กำกับหรือคนเขียนบทหน้าใหม่ให้เขามีผลงานที่บอกว่าสามารถช่วยเหลือเขาในอนาคตนะครับผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารับประกันเราแบบเป็นสิ่งที่วัดฝีมือเขาเลยว่าเรื่องแรกอะจะสามารถทำให้มันดีมันโอเคหรือมันแย่มันแบบดีเยี่ยมขนาดไหนเราก็ต้องรอดูกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการลองของเด็กใหม่นะครับผมว่าเอ้ยเด็กใหม่ในทำผลงานนี้ดีแค่ไหนเราจะวัดฝีมือกันถ้านายทำดีงานก็เยอะขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เป็นการลองผู้กำกับหน้าใหม่ที่เราก็ต้องแอบหวั่นนะว่าถ้าเป็นผู้กำกับหน้าใหม่เราต้องกังวลหน่อยนะครับว่าอาจจะไม่ดีหรืออาจจะดีก็อาจจะเป็นความเชื่อใจของพวกเราแต่ว่าเราต้องลดความหวังนิดนึงว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเราต้องคาดหวังก่อนนะว่าเราแอบหวั่นว่ากลัวจะซีรีส์ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าตัวผู้กำกับคอยบทยังเป็นหน้าใหม่ที่ก็มีประสบการณ์ในเบื้องหลังวงการอนิเมะแต่ว่าเป็นเบื้องหน้าหรือเป็นหัวเรือใหญ่อะเพิ่งเป็นผลงานของเรื่องแรกนะครับผมตามนั้นโอเคก็เรียกได้ว่าลดความคาดหวังหน่อยแต่ก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วเพราะว่าเป็นแนว comedy slice ที่ขอให้มันเป็นเรื่องที่แบบมีความน่าสนใจเป็นเรื่องที่แบบสามารถดูได้ข้ามเวลาสบายๆไม่มีอะไรน่าเบื่อขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นความคาดหวังของซีรีส์ที่ผมอยากจะดูว่าซีรีส์นี้มันเป็นยังไงนะครับผมตามนั้นโอเค ก็ไม่เสียเวลาครับผมเรามาพูดถึงความรู้สึกจากรับชมรีวิวแบบไม่ spoil นะครับโอเคอันนี้ผมลืมบอกไปว่าซีรีส์นี้ผมไม่ spoil นะโอเค คือต้องพูดก่อนนะครับว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ เป็นแนว comedy slice ที่ก็ต้องพูดว่าด้านของเนื้อเรื่องอ่ะมันอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับผมตามเรื่องย่อของมันคือโตของซึบากิเราครับผมหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของนินจาสาวฝึกหัดนะครับผมพวกเธอเติบโตแล้วใส่การขุบเขาลึกที่มีแต่ผู้หญิงถูกอาจารย์สอนให้ยึดหลักว่าผู้บูชาเป็นสิ่งอันตรายแต่เขาถูกแต่ยิ่งถูกห้ามก็สงสัยถูกนำมาเป็นประเด็นที่พูดถึงบ่อยครั้งในกลุ่มนินจาหญิงนะครับหรือง่ายๆคือซูบากิ มันไปเจอผู้ชายแล้วมันก็หลงมันอยากได้ผัวนะครับผมตามนั้น <laughs> โอเคก็ซีรีส์นี้ครับผมก็ซีรีส์ที่ผมชอบเรียกว่าเป็นนินจาหาผัวนะครับผมเพราะว่าจริงๆคือแบบ ไอ้แค่ตัวซูบากิอ่ะไอ้ตัวซูบากิแล้วตัวนางเอกเราตัวหลักเราแม่งแบบเห็นผู้ชายชี้แบบว่า ผู้ชายเหรอ ผู้ชายไอ้เหี้ยแม่งอย่างนี้เลยเว้ยคือแบบว่าทำไมกูถึงเรียกว่าไอ้ซูบากิหาผัวไอ้นินจาหาผัวว่าแบบยี่พูดถึงผู้ชายทีบ้างแบบมึงคิดไปไกลเลยซูบากิแบบว่า <laughs> คือแบบไอ้ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันเป็นแนว comedy ที่บอกว่ามันดูโอเคเลยอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ผมดูชิลๆสบายๆคือต้องพูดว่าซีรีส์นี้มันมีความน่าเบื่อมันมีเกือบทุกเรื่องครับผม comedy slice มันมีทุกเรื่องยกเว้นว่าเขาจะเค้นความ comedy slice ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่า comedy ของเรื่องนี้มันจะเป็น comedy ในเชิงอมยิ้มซะมากกว่า comedy ในเชิงอมยิ้มที่บอกว่าอมยิ้มที่ว่าตัวละครมาทำอะไรนะรักด้วยกันมาเล่นมุกอะไรกันเล่นมุกผู้ชายว่าผู้ชายอย่างนี้เองแหละอะไรเงี้ยมันประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มีความกาม ในที่นี้คืออะไร ดีไซน์ตัวละคร โอ้โห มันไปแต่มังงะแล้วคือแบบไอ้เหี้ยดีไซน์แต่ละตัวละครแต่นินจาแต่ละตัวละครคือแบบ โอ้ยดีไซน์ชุดคือแบบ โอ้โห คือแบบโอ้แต่ตัวละครเรื่องนี้เยอะมากนะครับพูดก็พูดไม่หมดหรอกครับเพียบเลยงั้นเดี๋ยวผมค่อยพูดในด้านของนักพากย์กันว่าทุกคนลองนับแล้วกันว่ามีกี่ตัวนะแต่แบบ สุดตีน ดูซีรีส์นี้คือแบบโอ้โหตัวละครไอ้เหี้ยมีแบบมีซีเลยนะเซอร์วกิโดนอ่ะซังสคาเนี่ยโดนซังสคากัดหู รุ่นพี่ขาอะไรเงี้ยก็ มันเป็นซีรีส์ที่แบบดูเอาแบบม่วยอ่ะ ดูเอาน่ารักอ่ะคือแบบมันซีรีส์ดูเอาน่ารักแล้วก็มีความกามนิดนึงนะครับผมตามนั้นคือแบบแต่ตัวละครดีไซน์อะไรต่างก็อะไรนะครับผมตัวด้านของเนื้อเรื่องมันก็ไม่มีขนาดนั้นนะแต่เนื้อเรื่องของมันก็มีความน่าสนใจกับความเป็นแนว comedy slice of life คือไอ้เรื่องราวของแบบว่าเฮ้ยทำไมเรื่องราวของผู้ชายทำไมเป็นสิ่งอันตรายทำไมแบบผู้หญิงผู้ชายถูกแยกไปแล้วก็มีตัวของอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่ามันจะมีความลับบางอย่างที่รู้เรื่องว่าเฮ้ยเหตุการณ์ในอดีตเป็นยังไงนะซึ่งมันมีความน่าสนใจกับเรื่องราวของหมู่บ้านแห่งนินจานี้เป็นยังไงต่อเพราะเรื่องราวมันชีสบายแล้วก็บทสรุปของมันในช่วงสุดท้ายเนี่ย ไอช่วงตอนท้ายๆเนี่ยที่มันมีการบทสรุปว่ามันเหมือนเป็นการปูภาค2หรือปูเรื่องราวปริศนาที่ถ้า CloverWorks ทำต่อก็เป็นซีรีส์ที่บอกว่าผมก็ดูต่อนะครับผมจากซีรีส์นี้อ้อลืมบอกไป ในเรื่องของการรีวิวเรื่องนี้ที่จริงเรื่องนี้จะไม่ได้มารีวิวนะครับแต่ว่าคะแนนในตอนจบ ถึงเกณฑ์ผมพอดีหรือผมเลยได้รีวิวเรื่องนี้ก็ถามว่าความรู้สึกผมที่ผมได้มารีวิวเรื่องเนี้ยแล้วผมได้ดูอ่ะถามว่าผมโอเคไหมโอเคครับผมเป็นซีรีส์ที่โอเคเลยแล้วผมก็โอเคได้มารีวิวผมก็สบายใจได้เป็นซีรีส์ที่ ไม่ เกิน7มาเป็นซีรีส์ที่บอกว่าเกินเกณฑ์ของผมมาแบบได้ถึงเกณฑ์ของผมพอดีที่ไม่โดนดุนะครับเพราะซีรีส์ที่ผมดูแล้วผมก็สบายใจนะครับผมเพราะว่าเป็นแนวชีสบายดูอะไรต่างที่แบบว่ามีเรื่องราวที่น่าติดตามนะคนเช่นแบบเรื่องราวตัวละครที่เรื่องราวตัวละครไม่มีนะมากมันเรื่องราวแต่ว่าพูดถึงตัวละครแล้วก็พูดถึง feedback อะไรต่างที่แบบว่าทำให้เราเห็นความสัมพันธ์ของพวกนินจาว่าในอดีตพวกเขานินจาเป็นไงทำไมถึงเป็นศัตรูกันทำไมแบบเป็นแบบคู่กัดกันทำไมเป็นพวกขี้แกล้งกันอะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันมีอะไรที่มันแบบ น่ารักน่ารักดีนะครับผมตอนนั้นน่ารักน่ารักน่ารักดีแล้วก็บอกว่า เป็นอะไรที่บอกว่า โอ้ดีจริงๆนะครับผมสำหรับตัวของซีรีส์นี้นะก็ ซีรีส์นี้มันจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับผมสำหรับตัวซีรีส์นี้เพราะมันไม่มีอะไรมากเพราะเรื่องราวก็เรื่องของการยิงมุกอะไรต่างซึ่งผมก็ไม่พูดอะไรมากไม่ได้เป็นการ spoil เนื้อหานะถามว่าเวลาที่ผมพูดแล้วค่ะเนี่ยเป็นซีรีส์ที่บอกว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่ครับมันดีนะครับผมมันโอเคเลยแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรให้น่าพูดถึงขนาดนั้นสำหรับตัวซีรีส์นี้ทำไมแบบผมถึงมองว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเงียบนอกจากว่าดีไซน์ตัวละครที่แบบว่า สุโกย <laughs> นะครับผมตามนั้นแหละ แล้วก็เรื่องของมุกที่แบบอาจจะมีการ บันมุกเรื่องใต้สะดือบ้าง เช่นแบบมีพูด spoil ฉากนึงแล้วกัน มีเรื่องของไอ้ซีนงูเนี่ยแล้วงูมันเขียนผู้ชายฮะแล้วแบบไอ้โตซูบากิมันก็คิดไปไกลแล้วว่าไอ้ผู้ชายมันคือของไอ้นั่นของผู้ชายอะ <laughs> ไอ้งูนั่นคือแบบไอ้นั่นของผู้ชายซึ่งน่าจะรู้กันคืออะไรอะแล้วแบบว่ามีการเลื่อยเหรอแล้วซูบากิก็แบบไอ้นั่นเหรอผู้ชายไอ้นั่นเหรอของผู้ชายเหรอ โอ้มันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยคือแบบ <laughs> อะไรเงี้ยส่วนอะ ตัวละครมันสร้างมาเป็นเรื่องราวของการแบบว่าเล่นหยอกล้อกันอ่ะเป็นความน่ารักกันละกันที่แบบสร้างมาเพื่อแบบมีเรื่องราวในเหตุการณ์ต่อเหตุการณ์แบบว่าตัวละครนี้มันทำอะไรตัวละครนี้มันทำอะไรประมาณนั้นนะครับผมตัวถามว่าตัวละครนี้ผมชอบที่สุดเหรอ ลินโด โอ้ยลินโดน่ารักมาก คือถามว่าเธอจะเป็นคนที่แบบว่าเงียบๆใส่หน้ากากเงียบๆแต่เธอแบบเธอน่ารักมากคือแบบผมชอบลินโดอ่ะ ผมชอบลินโดอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันผมชอบลินโดมากอ่ะใช่ไหมใช่ลินโดป่ะใช่น้องลินโดอ่ะใช่น้องลินโดมากคือแบบว่าผมชอบมากคือน้องน่ารักมากผมแบบโอ้ย waifu แบบ waifu เด็กคือแบบน่ารักมากคือแบบ จริงๆไอ้ตัวเนี้ยคือแบบคุณจะโม้ยกี่ตัวละครได้แต่ผมโม้ยลินโดสุดแล้วนะครับผมตามนั้นโอเคไม่มีอะไรพูดเยอะซีรีส์นี้คือซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่แบบว่าไม่มีอะไรพูดเยอะขนาดนั้นแต่ว่าดูจากเวลาที่ผมพูดไว้น่าจะเกิน20นาทีแล้วนะครับผมก็พูดให้จบเลยคือ ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากแต่เรื่องของความชิลๆสบายหรือเรื่องราวอะไรต่างๆที่มันก็พอเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามอยู่ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่าดูได้เพลินๆนะครับผมส่วนเรื่องงานภาพ นะครับผม CloverWorks เรื่องนี้งานภาพดีไหม ไอ้ที่ผิดคาด <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าถึงแม้ CloverWorks จะไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่า CloverWorks เรื่องนี้ทุ่มงานภาพดีนะโดยเฉพาะการดีไซน์ตัวละครที่ <laughs> ก็จะรู้ว่าดีนะครับผมถ้าใครดูแล้วเรื่องงานแอนิเมชันที่เรื่องแอนิเมชันขยับดีนะ CloverWorks ทำดีเลยอะเรื่องแอนิเมชัน background เรื่องการลงสีอะไรต่างแม่งทำโอเคหมดเลยครับผมตามนั้นแล้วก็ character design คือแจ่มว้าวสุดแล้วครับผมคือแบบ ว้าว <laughs> เดี๋ยวผมไป search fan art แล้วกันหลังจากดูจบนะโอเคส่วนด้านของนักซับประกอบนะครับทั้งหมดนะ3ด้านนะนักพากย์โอเค นักพากย์คุณฟังคำพูดผมไปนะว่าแล้วคุณจำได้ว่ามันมีกี่ตัวละครนะครับผมโอเคนักพากย์นะครับซูบากิเรานัตสึโอชิโยโกะครับผมซากากะนะครับนามาโตะมิโยรินะครับผมอาซากาโอะครับผมซูซูมิเรซูซูชิโร่ซายุมิครับผมอานะเซนเซนะครับผมอาจารย์อานะเรานะครับอุจิยามะยูมิครับผม โฮโนฮะเซนเซเหมานะครับผมลินโดโคฮาระโคโนมิครับผมโอซิเซครับผมโคกะอาโออิครับผม โออิกิรินะครับผมโคอิจิมาโกโตะครับผมอาซามินะครับผมอาไซอายากะครับเบนิซุมาโระครับผมไอ อาวานิอายะครับผมเดกุดามิครับผมอาวาอิเดะนาซึมิครับผมฟุกิมิยามิมายุครับผมฮางิเรดะคอนโดครับผมฮาสุครับผมคาราโมเอะครับผมฮิการิโนกิโนอิโยกะครับผมฮิกุรุนะนะครับผมมินาดะมายุครับผมฮินางิคุครับผมโคโนมาริเกะครับผมโฮโตโคกิซุครับผมโยคิมุระอิริครับผมเฮลเซกะครับผมโคโนอิรุริครับผมฮิตาโดริครับผมนานาสะครับผมนานาสะฮายากะครับผมโคคัตสึครับผมไฮซาวะสายาครับผมคิบุชิครับผมนางานาวะมาเรียครับผมคิเคียวครับผมทานากะมินามิครับผมมิซูโวโชครับผมเยมานิมานากะครับผมไม่คุดเลงนะครับโยมิระฮินะครับผมมุคุเกะครับผมอิโตเอสะครับผมโอนิยูริครับผมโยไทชิครับผมซากุยาคุครับผมซือจาริโฮครับผมชิองครับผมอาเซกาวะคิคุมิครับผมซูมิเระครับผมฟลุสไอครับผมซูซูรันครับผมโทโนะฮิโครุครับผมซูซูชิโร่ครับผมทาคาดะยูกิครับผมโตเกียวอีครับผมมินาสาขานะครับผมดันโปโปครับผมอุโนะอุดะเฮเรโกะครับผมทุวดะครับผมโทมิโรยูกิครับผมโทมิโตะยูกินะครับซึวาบุกิครับผมโยสะยูกินะครับอุคิเคียวอาซาฮินะมารุโกะครับผมแล้วก็คนสุดท้ายครับผมโอเมะมาทากะมิซาริครับผมตัวละครเยอะไหม <laughs> อย่างเยอะนะครับผมเยอะชิบหายเลยถามว่านักพากย์เรื่องนี้เป็นไงนะครับ พากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมยอมรับพากย์ได้ดีทุกตัวละครโดยเฉพาะตัวเด่นที่สุดก็เป็นตัวของเซอร์วากิโดยตัวของนักเสือชิโยโกะครับผมก็พากย์ได้น่ารักมากนะครับผมตามนั้นโอเค ส่วนด้านของเพลงเปิดมาปิดครับผมเพลงเปิดไฮไลท์ไฮไลท์โดยตัวของ The Package นะครับผมก็เพลงเปิดดีนะเพลงเปิดฟังเพลินมากนะครับผมไฮไลท์ไฮไลท์นี่เพลงมันดีจริงนะเพลงมันดีมากครับผมเพลงมันแบบเพลงมันฟังเพลินมากถึงแม้องค์ประกอบงานภาพจะไม่ได้ขนาดนั้นก็เถอะนะแต่เพลงมันฟังเพลินมากครับผมส่วนเพลงปิดครับผมอากานิกุมินะครับผมคัตสึโตะนิชิโดยตัวของเหล่านินจาหญิงทุกคนครับ เพราะว่านี่อะไรรู้ไหม12 ตอนนินจา12 ตอนร้องนินจาหญิงเปลี่ยนคนทุกอันครับผม คือถ้าเป็นในตอนแรกจะเป็น3ตัวหลัก 3-4 ตัวหลักนะครับส่วนเป็นที่เหลือก็จะเป็นเหล่าตัวละครนินจาที่โผล่มาในตอนนี้ครับผมก็ครบทุกคนมาดีนะ12 ตอนก็เรียกได้ว่า เสียงร้องอาจจะเปลี่ยนทีละคนนะครับเปลี่ยนทีละตอนฉะนั้น ถ้าเป็นเพลงปิดนี้โดยรวมทั้งหมดนะครับผมสาวประกอบนี้เพลงปิดนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเพลงปิดที่ ฟังเพลินนะครับผมสบายๆเปลี่ยนเนื้อร้องทีละตอนนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครชอบเสียงร้องคนละไหนนะครับผมก็มาบอกกันด้วยนะว่าแต่ละมันมี12เพลงปิดนะครับผมก็เพลงปิดเพลงเดียวกันแต่ว่า12เพลงก็ เนื้อร้องคนละคนกันนะครับผมตามนั้นแหละก็ ลองไปฟังกันดูถ้าชอบคนไหนแต่สำหรับผมชอบตัวที่ VC Lindo Rock ครับผมน่ารักนะครับผมตามนั้นส่วนคนซาวประกอบเรื่องคนทำซาวประกอบเรื่องนี้จะเป็นตัวของเรื่องโตยูสเกะครับจากซีรีส์ Lost Song แล้วก็เกียวโคเต็นเซไกโนเดจิโชโจครับผมก็เป็นซาวประกอบที่น่าจะเป็นคนไม่ค่อยรู้จักขนาดนั้นนะแต่ซาวประกอบ Lost Song ดีนะครับผมว่าคุณเคยฟังซาวอนิเมะเรื่องนี้นะจากอนิเมะของ Netflix นะครับ ซาวประกอบเรื่องนี้เป็นยังไง ธรรมดาครับผมไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นนะเป็น sound ประกอบที่เข้ากับอนิเมะเรื่องนั้นทีแต่เป็นไม่ได้เป็น sound ประกอบที่ผมรู้สึกแบบมันติดหูขนาดนั้นสำหรับผมนะครับผมตามนั้นเพราะว่าติดเรื่องราวของตัวละครมากกว่านะครับผมเอาตามนั้นโอเค ก็อ๋อลืมพูดไปเรื่อง character design เรื่องนี้นะครับผม character design ทำโดยตัวของยูสกะโคโรโคนะครับผมก็ซีรีส์รับน้องกระต่ายแล้วก็เบ็ดเอ็นนะครับไม่น่าทำไมซีรีส์มันดูแบบ ตัวละครมันดูแบบอ้าฮะ yes <laughs> ผมตามนั้นโอเค ก็มาก็ไม่เสียแล้วครับผมเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์นี้กันนะครับผม Kunoichi Tsubaki นะครับผมหรือนินจาหาผัวของเรานะครับเขาเป็นอนิเมะแนว comedy slice of life ที่เรื่องราวชิลๆสบายของแนวสาวนินจาที่มีเรื่องราวของผู้ชายเป็นสิ่งต้องห้ามนะครับที่เป็นซีรีส์ที่ comedy ชิลๆสบายๆไม่มีอะไรพูดเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่มีเนื้อหาที่ก็น่าแล้วก็อาจจะเป็นซีรีส์ที่มันก็น่าติดตามได้ดีนะครับผมแต่ก็เป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้มีขนาดนั้นสำหรับผมเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันดูเพลินมันดูชิลๆสบายมันดูความมั่วของตัวละครมันดูความน่ารักของตัวละครอะไรเงี้ยได้ดีจริงนะเป็นซีรีส์ที่ดูเพลินมีถามว่าเป็นมีซีรีส์ที่น่าเบื่อไหมมีซีรีส์ที่น่าเบื่อไหมมันมีครับผมว่าใครไม่ชอบแนวนี้ผมก็ ไม่ว่าอะไรกันนะครับผมแต่ว่าคุณก็ลองเปิดใจดูนะสำหรับคนที่ ลองดูซีรีส์แนวหญิงๆนะครับผมก็ลองเปิดใจทุกเรื่องดูนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองจะดูแล้วก็ลองเปิดใจดูซีรีส์แนวชิลๆสบายสักครั้งหนึ่งนะครับผมหรือคุณอยากจะเห็นซีรีส์แนวโอเคเคน่ารักได้ดีเลยนะครับผมสำหรับซีรีส์นี้นะโอเคก็ซูบกิจังนะครับผมซูบกิโนะ Kunoichi Tsubaki no Mune no Uchi นะครับผมทำผมให้6คะแนนครับผมคะแนนโอเคนะครับผมคะแนนเต็ม10นะก็เป็นซีรีส์โอเคที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับเป็นซีรีส์ที่แบบว่าโอเค ที่ถ้าอยากให้มันดีกว่านี้ก็ขอให้เนื้อหาการยิงมุกอะไรต่างมันดีกว่านี้เพราะว่ามุกของเรื่องนี้มันมุกในเชิงที่มันอมยิ้มไม่ได้ขำอะไรขนาดนั้นเป็นมุกที่แบบว่ามาเป็นความขำความน่ารักเล่นอะไรน่ารักด้วยกันอะไรประมาณนี้มากกว่าครับสำหรับตัวซีรีส์นี้ก็ เป็นซีรีส์ดูชิลสบายที่ไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นหรือคุณอาจจะคิดเยอะเพราะว่าความกามของดีไซน์ตัวละครก็เถอะนะแต่ก็เป็นซีรีส์ที่แบบว่า ชิลสบายที่เหมาะกับคนดูที่ชอบดูในชิลสบายนั่นเองครับผมโอเคก็ Kunoichi Tsubaki นะครับถามว่าผมให้คะแนนเหมาะสมไหมก็สมกันนะพวงครับแต่ถามว่าผมแนะนำไหม สำหรับคนที่ชอบแนวชิลสบายครับผมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แนะนำให้ลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่าคุณชอบแนวนี้นะแต่ไม่ชอบก็ไม่ว่าอะไรกันครับสำหรับผมก็ขอแนะนำให้คนดูแนวคนที่ดูแนวไม่แนวชิลๆก็พอแนะนำให้ดูอยู่ครับสำหรับผลงานของ CloverWorks เรื่องนี้นะครับผมโอเค Kunoichi Tsubaki no Mune no Uchi ครับผม6คะแนนเต็ม10ครับผมโอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิว episode นี้ครับกับรายการดูเว็บบอกต่อครับถ้าชอบก็ติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากรายการช่องผมด้วยนะครับเรื่องต่อไปก็อนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์ยังไม่จบนะครับฉะนั้นก็เป็นการรีวิวเรื่องเก่านะครับผมว่าเรื่องเก่านั้นจะเป็นเรื่องอะไรครับผมโอเคก็ตอนนี้ตัวเราก่อนพบใหม่ episode หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย